สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ต้อหล่าพาเพลินมาแล้วจ้า มื้อนี้ต้อมาหาไอ้แฟนจ้า แฟนน่ะทำงานจ้า ต้อเลยแวะมาหาแฟนจักหน่อยก่อน ก่อนอื่นก่อนสิแวะไปหาแฟน ต้อพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ หมากแพรอนจ้าพี่น้องจ๋า หมากแพรอนเต็มอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ ดกคักดกแน่ ดกจนว่าบ่หน่วยใหญ่แหม หล่นเต็มอยู่ หลายคักจ้า เบิ่งนะจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง หล่นเต็มพื้นเลย ก็เลยไปกิน แต่ว่าต้อสิซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มันเป็นตาเอาไปกินกับอันแจ่วดีแท้จ้านี่แหม ต้อว่ามันสิแซ่บบ่วะ ต้อบ่เคยกินจักเทื่อ มันหน่วยน้อย มันหล่นเต็มอยู่ มันทันได้สุกเลยจ้า ซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้าพี่น้อง หล่นเต็มดินอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ หมากแพรอน เก็บไปกินกับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปกินกับแจ่ว หวานๆฝาดๆ คือหมากคล้ายๆหมากอีหยังบ้านเฮาหนอ เดี๋ยวต้อคิดเบิ่งก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งก่อนเด้อจ้า ต้อคิดเบิ่งก่อนว่ามันออกอาการคือหมากอีหยัง คิดบ่ออกจ้า แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง เบิ่งนะจ้า ดกคัก ดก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  ต้อพาพี่น้องไปเบิ่งแฟนต้อทำงานเด้อจ้า นี่คือเพิ่นทำงานค่ะ เพิ่นทำงานก่อสร้าง รับเหมาทำก่อสร้างจ้ะ แต่ว่าก็เป็นแบบว่า บ่แม่น อันนี้เพิ่นเปลี่ยนหลังคาจ้ะ เปลี่ยนกระเบื้องหลังคา ต้อพาขึ้นไปเบิ่งเด้อจ้า เพิ่นบอกว่าขึ้นมาบันไดทางพุ้น ทางพุ้นมีบันไดเพิ่นว่า เพิ่นบอกต้อว่ามีบันไดทางพุ้น ขึ้นไปทางพุ้นเด้อว่า มื้อนี้เอางานแฟนมาให้เบิ่งเด้อจ้า ว่าแฟนต้อทำงานหยัง เพิ่นรับจ้างทุกอย่างจ้า โดยเฉพาะตกแต่งบ้าน เพิ่นสิเป็นช่างตกแต่งบ้าน แก้ไขบ้านจ้า นี่ ต้อพาย่างขึ้นบันไดตรงนี้ เสียวคือกันนี่เนี่ย <laughs> ต้อก็เสียวคือกัน แต่ต้อสิขึ้นตรงนี้ล่ะจ้า ไปขึ้นบันไดกึ่งเบิ่งชายแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ นั่นจ้า เพิ่นก่อนเพิ่นสิเปลี่ยนหลังคา เพิ่นต้องเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นต้อง ต้อขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับ โบกมือไวๆ <laughs> โบกมือไวๆ
Får du vara med på film?
<laughs> ก็นี่จ้ะ เพิ่นสิ ก่อนเพิ่น ประเทศนี้ก่อนเพิ่นสิเอากระเบื้องใส่หลังคา เพิ่นต้องเอานี่นะจ้ะ มันสิเป็น ต้อก็บอกบ่ถืก มันเป็นพลาสติกแหม เบิ่งแหน่ มันกันน้ำ กันน้ำไหลลงไป หลังคาฮั่วจั่งใดก็ซ่าง พลาสติกตัวนี้มันสิเฮ็ดให้แบบว่าน้ำบ่ไหลลงไปข้างในบ้านเฮาเด็ดขาดเลยค่ะ เป็น 10 ปีก็ซ่างตัวเนี้ย นี่นะจ้ะ ตัว แล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดไม้สิทับอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็จั่งสิมา ก็สิมาใส่หลังคาอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ต้อก็คิดอยากสิไปเฮ็ดหลังคาบ้านอยู่ที่เมืองไทยคือกันล่ะ ว่ามันฮั่วดีหลายนะ อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดคือกัน คันต้อมีเวลาต้อก็อยากไปเฮ็ดจั่งซี้
Men hur gör du det?
นี่จ้ะ
Drar du
แฟนต้อเพิ่นสิเป็นช่างเฮ็ดพวกนี้โดยเฉพาะจ้ะ ทั้งปีเพิ่นก็เฮ็ดงานแบบนี้ล่ะ เปลี่ยนหลังคา ต่อเติมบ้าน เพิ่นยืนเว้ากับ ต้อขึ้นมาถึงหลังคาแล้ว ดูวิวก่อน ดูวิวรอบๆ ข้างนะคะ นี่ก็ท่อไฟ ยามเพิ่นดังไฟ ท่อก็สิมาหั่นจ้ะ ท่อดังไฟ ดูรอบๆ ค่ะ ดูรอบๆ บ้าน มื้อนี้เอางานสามีมาให้เบิ่งเด้อจ้า บ่ได้เข้าป่าจ้า มื้อนี้ก็เอางานแฟนให้ดู ต้อก็สิพาไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้า ว่าแฟนเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ คันต้อมีเวลาเลิกงานแล้วต้อก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ ที่ต้อมาได้มื้อนี้ก็เพราะว่าอันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ใกล้ๆ บ้านจ้ะ เลิกงานมาแล้วต้อก็เลยแวะมาหาเพิ่น นี่จ้า นี่ไอ้ตัวนี้พลาสติกตัวนี้จ้า นี่จ้า พลาสติกตัวนี้ล่ะ เฮ็ดให้น้ำบ่ฮั่วเข้าบ้านเลย มีแต่แม้แต่นิดเดียว เป็น 10 10 ปี อุ้ย แมงกัดต้อ มันคือมากัด มัน เดี๋ยวเบิ่งแหน่ มันมากัดต้อได้จั่งใดแมงแหม แสดงว่าอยู่ในรถต้อ ฆ่ามัน <laughs> ต้อพาย่างไปเบิ่ง ต้อก็ต้องระวังแหน่ ต้อขึ้นมาจั่งซี้ ต้อก็เสียวคือกัน ต้อเสียวคือกัน เอ้ย เบิ่งแหน่ มันเป็น คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้เด้จ้า เพราะว่ามันผิดกฎหมาย ต้องเฮ็ดขึ้นมา ต้องเฮ็ดชั้นจั่งซี้ เฮ็ดชั้นแบบนี้ต้องให้มันขึ้นเทียบกับหลังคาเลย ถ้าเฮ็ดต่ำกว่าหลังคา ถ้าเฮ็ดต่ำกว่าหลังคาก็ผิดกฎหมายจ้ะ เพิ่นต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เหล็กตัวนี้ที่หนักมากเนี่ยจ้ะ เหล็กตัวเนี้ย เนี่ย สิหนักมาก เพิ่นสิเอาเฮ็ดต่อขึ้นต่อลง ยามเก็บเพิ่นก็เก็บขึ้นเก็บลง ตัวนี้ล่ะเพิ่นให้เพิ่นปวดหลังปวดเอวจ้ะ เฮ็ดงกๆอยู่ผู้เดียวมื้อเนี่ย เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวจ้ะ ต้อบ่ปีนขึ้นไปเด้ ต้อย่าน <laughs> ทางนั้นเลยเพิ่นที่เพิ่นรื้อออกจ้ะนั่น เพิ่นรื้อออก อู้ เบิ่งแหน่ ต้นแพร้อนแหม ต้อสิเก็บไปกินอยู่ <laughs> ต้อสิเก็บหมากแพร้อนนั่นไปกินอยู่จ้ะ มันหล่นเต็มต้นอยู่ ฮะ บ่ละเฟอ เพิ่นอยากให้ต้อขึ้นไป เอาปีนกับปีน <laughs> ย้านอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นอยากให้ต้อมาให้เบิ่งเพิ่นจ้า เอาทำไปคุณสามีแล้วก็วิ่งเข้าป่าจังซี่ล่ะจ้า คันเฮ็ดจังซี่แล้วมันก็แล่นเข้าป่า คันเลิกงานแล้วก็แล่นเข้าป่าต่อ โอ้ เสียงดัง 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 มิเกเฮิก กันเฮ็ดงานแล้วแล้วเพิ่นก็แล่นเข้าป่านำต่อจ้า คนขยัน <laughs> ขยันถืกใจ เอาปิดเสียงอีกก่อน ฮ้อน มันดังโพด โต ขึ้นมาเทิงหลังคาดิจ้ะเนี่ย ต้อลงทุนคักๆจ้ะเนี่ย ขึ้นมาเทิงหลังคา มาถ่ายวิวสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนะจ้า หยอ ฮะ หยอ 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 ตอกสั้นแหมจ้า ผัวว่า เจ้าคือสั้นว่ะ ข้อยก็สั้น ข้อยก็ย้านเนาะ สะดอกว่า
Kanske jag ska
ฮะ โกรธอะไร เบิ่งเบิ่งวิวมันสวยๆ จ้ะ ต้อขึ้นมาเทิงหลังคาพุ้นเด้เนี่ย นั่นโบสถ์จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นโบสถ์ของเมืองที่ต้ออยู่ เป็นโบสถ์งามๆจ้ะ หม่องนั้น ไปแต่งงานก็ไปแต่งงานโบสถ์ล่ะจ้ะ แต่ว่าต้อบ่มีวาสนาได้ไปแต่งงานอยู่ในโบสถ์ดอกจ้ะ สามีบ่รวย บ่มีเงินไปแต่งงานในโบสถ์ ต้อขึ้นเทิงหลังคา หาวิวสวยๆพี่น้องเบิ่ง ว้าว ตรงนี้ผัวอยู่เทิงหลังคาก็ขึ้นหลังคานำผัวเนาะ เอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ แต่เฮาแล่นเก็บเห็ดเพิ่นก็แล่นเก็บเห็ดนำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา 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 ซอยกันทำมาหากิน เอาทุกหม่องอะล่ะ โอเคเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ต้อก็สิพาปีนลงข้างล่างก่อนเด้อบัดนี้ อันนี้ต้อก็สิปีนหลังคาลงข้างล่างก่อนเด้อบัดนี้ มันน่ากลัว น่ากลัวเด้อพี่น้อง ต้อปีนขึ้นมานำเพิ่นแหม อุ้ย เสียวว่ะ เสียวย้าน ติดตามก้นกันกลับบ้าน แล้วจ้ะ เพิ่นเลิกงานแล้ว นี่ซอยหลังบ้าน หน้าบ้านต้อเด้จ้ะเนี่ย ซอยที่เพิ่นมาทำบ้านหลังที่อยู่ใกล้ๆบ้านต้อ